สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามารีวิว Toyota Tacoma TRD Sport คันนี้เลยนะครับ คันเร่งตอบสนองดีนะ เหยียบเป็นมา เหยียบเป็นมา ขับรถเท่แน่นอนคันนี้ โค้งหนึบๆ นี่นะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวเจ้า Tacoma TRD Sport คันนี้เลยนะครับ นี่มาดูกันใกล้ๆนะครับ นี่ตัวนี้นะครับจะเป็นสีเทา Underground นะครับ จะเป็นสีเทาแบบเข้มๆอย่างนี้นี่ มาดูที่ไฟหน้าก่อนเลยนะครับ ไฟหน้านะครับจะเป็นไฟหน้า แอล อี ดี เต็มระบบเลยนะครับ นี่ตัวนี้ก็จะเขียนสัญลักษณ์ Tacoma ด้วยนะครับนี่ ตัวนี้ก็จะเป็นช่องดักอากาศแบบของปลอมนะครับ แต่ถ้าเป็น Tundra นะมันก็จะมีช่องจริงๆเลย แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นทำหลอกๆเอาไว้เท่ๆ มาดูที่กริลกระจังหน้ากันนะครับนี่ตัวกระจังหน้าก็จะเป็นแบบ Toyota Heritage นะครับ จะเป็นสไตล์แบบ ที อาร์ ดี Pro ตัว Pro มันก็จะมีไฟ light bar อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงใต้สัญลักษณ์ Toyota อย่างนี้ เท่มาก ถ้าเป็นตัวธรรมดา มันก็จะเป็นแบบว่าตัวสัญลักษณ์ Toyota ธรรมดา แต่นี่คือจะเป็นเขียนคำว่า Toyota เลย เรามาดูข้างล่างตรงนี้นะครับ ก็จะมีไฟ fog light เป็น แอล อี ดี นะครับสองข้าง ถ้าเป็นตัว ที อาร์ ดี Pro นี่จะได้ตัวของยี่ห้อ Rigid ด้วยนะ แต่อย่างนี้ก็ถือว่าเท่แล้วเนี่ย ข้างหน้านี่ดูโหดๆดุๆเลยนะเนี่ย ดูดิ เดี๋ยวมาดูข้างล่างกันชนกันนะครับ นี่ทรงเท่มากตรงนี้เป็นพลาสติกสีดำอันนี้เป็นดำด้าน ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นแบบสไตล์แบบออฟโรดหน่อยเนาะตรงนี้ก็เป็น skid plate แต่ว่าเป็น skid plate แบบพลาสติกนะเหมือนไฟเบอร์อ่ะเพราะว่ามันไม่ใช่ skid plate แบบเหล็กไง ถ้าเป็นตัวออฟโรดอาจจะได้ skid plate แบบเหล็ก ตัวนี้ก็เน้นแบบ on-road เป็นหลัก ก็เลยแบบได้ skid plate อย่างนี้มา แต่สามารถเปลี่ยนได้ อันนี้ก็จะเป็นพวกเรดาร์อะไรต่างๆนะครับเป็น Toyota Safety Sense สามจุดศูนย์ นะครับ ระบบความปลอดภัยของ Toyota ล่าสุด มาดูที่ฝากระโปรงหน้ากันบ้างนะครับ นี่ข้างบนก็จะเป็น hood scoop เป็น hood scoop ดักลมแบบหลอกๆนะครับ ไม่ใช่ของจริง แต่ว่าเท่มาก ถ้าตัวออฟโรดนะครับ มันจะไม่มี hood scoop อย่างนี้นะครับ จะมีแค่เฉพาะตัว TRD Sport TRD Pro คือมันมีอย่างเงี้ยเท่กว่าไม่มี ถ้ามันไม่มีอ่ะมันจะดูโล้นๆเลย แต่อย่างเงี้ยมีแบบ ลวดลาย มีเส้นสายมันเท่มาก แล้วก็มีแบบเนี้ย มี texture มีลายในข้างบนอย่างเงี้ย มันทำให้ดูแบบทับๆ ดูแบบลุยๆอ่ะ มาดูที่สเปคตัวเครื่องของ Toyota Tacoma TRD Sport กันนะครับ ตัวนี้จะได้เครื่อง iForce สองจุดสี่ ลิตร สี่ สูบเทอร์โบนะครับ ตัวเนี้ยมันจะไม่ได้เครื่อง หก สูบเหมือน gen ก่อนๆแล้วนะ เพราะว่าด้วยกฎหมายทางมลพิษของอเมริกาเนี่ยเขาจะไม่ให้ทำเครื่องใหญ่แล้ว ก็คือถ้าจะไป หก สูบนี่คือต้องไปเล่น Tundra เลย แต่ว่าถ้าเป็น Tacoma เนี่ยจะเป็น สี่ สูบหมดแล้ว ตัวนี้จะเป็นตัวเครื่องเบนซินธรรมดานะครับที่ไม่ใช่ไฮบริด แต่ตัวไฮบริดนี่ก็จะได้แรงม้ากับแรงบิดเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับถึงจะเป็นเครื่อง สี่ สูบเครื่องเล็กลง แต่ว่าก็ได้เทอร์โบมาช่วยเพิ่มกำลังด้วยนะครับ หน้าตาภายในห้องเครื่องก็จะประมาณนี้นะครับนี่ ดูแบบในห้องเครื่องไม่มีฝาปิดเลยนะครับ จะดูแบบรกๆหน่อยเนาะพอสังเกตดูว่าพื้นที่กระโปรงหน้าเนี่ยมันก็ยังเหลือพื้นที่ยัดเครื่องใหญ่ๆได้อีกนะ ที่จริงยัดเครื่อง วี หก ยังได้เลย เพราะว่ามันขนาดก็พอๆกับตัว gen ก่อนๆนี่แหละที่เป็นเครื่อง วี หก ก็คือเขาแค่เปลี่ยนเครื่องให้มันเล็กลงเฉยๆแต่ว่าถ้าอยากเอาเครื่องใหญ่ๆมายัดก็ยัดได้นะจริงๆอ่ะ เพราะว่าไซส์มันเท่าเดิมนี่นะครับสังเกตว่าตรงกระโปรงหน้าตรง hood scoop ข้างบนอ่ะมันจะไม่มีช่องอากาศจริงๆเห็นไหมมันจะเป็นตันๆอย่างนี้เลยไม่มีอะไรเลย สังเกตดู มันจะเป็นช่องตันๆธรรมดาไม่มีอะไร เอาไว้เป็นสกู๊ปหลอกแต่ว่ามันเท่ดีนะ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตร สี่ สูบเทอร์โบตัวนี้นะครับ แรงม้าอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้าที่ หกพัน รอบต่อนาที แรงบิดอยู่ที่ สามร้อยสิบเจ็ด pound feet of torque ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย รอบต่อนาที เครื่องตัวนี้นะครับ ชนกับเกียร์อัตโนมัติอัจฉริยะที่เป็นระบบ อี ซี ที ไอ นะครับ เป็นอัตโนมัติแบบ แปด สปีดตัวนี้ ถ้าเป็นตัว เอ็ม ที ก็มีนะ เกียร์ธรรมดาจะเป็น หก สปีด โอเคครับ เดี๋ยวไล่มาดูด้านข้างกันเลยนะครับ นี่ อันนี้ fender ด้านข้างคิ้วล้อก็จะเป็นแบบสีเดียวกับตัวรถนะ ถ้าเป็นตัวออฟโรดมันก็จะเป็นสีดำด้าน แต่นี้ตัว TRD Sport เนี่ยผมชอบตรงที่มันสีเดียวกันกับตัวรถนี่แหละ อันนี้ก็เป็นช่องดักอากาศนะครับนี่ใช้งานได้จริงเลย นี่มาดูกันที่ล้อนะครับนี่ ตัว Tacoma TRD Sport นะครับจะมาพร้อมกับ แม็กขอบ สิบแปด นะครับ แต่ตัวนี้เป็น แม็กทรง TRD Pro ที่ไม่ใช่ตัวเดิมของมันนะ จะเป็น TRD Pro ขอบ สิบแปด เหมือนกัน อันนี้ มาพร้อมกับยาง สองเจ็ดห้า หกห้า อาร์ สิบแปด เป็น mud terrain นะครับ ยางขอบ สิบแปด mud terrain คือถ้ามากับโรงงานเลยจะเป็นยาง all season ธรรมดา เพราะว่า ตัว TRD Sport เนี่ยมัน on road เป็นหลัก มันไม่ได้ off road ไง แต่ว่าตัวเนี้ยพอมาเปลี่ยนเป็นยาง mud terrain เนี่ยดูโหดขึ้นเยอะเลยโอเค แล้วก็มาดูข้างตัวรถกันนะครับ นี่กระจกมองข้างก็มีไฟเลี้ยวนะครับ แต่ว่าไม่ได้เป็น sequential นะตัวนี้ธรรมดาไม่มีกล้องมองข้าง ไม่มีกล้องรอบคัน นี่ก็มี badge Tacoma นะครับ ตรงนี้สไตล์ Tacoma เลย แล้วก็มี running board บันไดข้างนะครับ เป็นตัวแต่งนี่ สีเทา underground นี่สวยจริงๆ นี่แล้วก็ตรงกระบะนะครับ โป่งกระบะ fender ข้างนี่มันโป่งมานะสวยดีอ่ะชอบอ่ะอย่างเงี้ย คือเวลาส่องกระจกมองกระจกหลังนี่คือเห็นโป่งด้านข้างมาคือแบบโอ้โหเท่มาก ทรงแบบสไตล์บาฮา มีโป่งกว้างอย่างนี้ นี่นะครับ อันนี้ก็ fender ด้านข้างก็สีเดียวกับตัวรถชอบ สวยงาม โช้คช่วงล่างหลังนะครับ ก็จะเป็นแบบ coil spring ไม่เป็นแบบแหนบแล้วนะ จะบอกว่า Tacoma รุ่นถูกสุดตัวเริ่มต้นเลยนะครับ ก็จะได้ coil spring อย่างนี้เหมือนกัน คือรถสมัยใหม่เดี๋ยวนี้เขาแทบไม่ทำแหนบกันแล้วเขาจะเป็น coil spring อย่างนี้ แต่ว่าบางยี่ห้อก็ยังเป็นแหนบอยู่นะ แต่ว่า Tacoma เนี่ยเปลี่ยนเป็น coil spring หมดแล้วเหมือน Tundra เลยนี่นะครับ อันนี้ก็เป็นสติ๊กเกอร์เขียนว่า TRD Sport นะครับ เขียนเป็นชื่อรุ่นนี่มาดูไฟท้ายกันนะครับนี่ไฟท้ายก็จะเป็น แอล อี ดี เต็มระบบนะครับ เป็นแบบเส้นๆยาวๆอย่างนี้ อันนี้ก็เป็นไฟถอย Backup Light แต่ว่าไฟเลี้ยวก็จะเป็นสีแดงๆนะ อย่างนี้ ข้างหลังก็สแตมป์คำว่า Tacoma ใหญ่ๆนะครับนี่ถ้าเป็น สี่คูณสี่ ก็จะเขียนว่า สี่คูณสี่ ตรงนี้นี่ กันชนก็สีเดียวกับตัวรถนะครับนี่กันชนสมัยใหม่มันจะเป็นอย่างนี้แล้วเนาะสไตล์แบบเข้ากับตัวรถเนี่ยสังเกตไหมพอท้ายรถเฉียงๆอย่างนี้กันชนมันก็จะเฉียงตามนะครับมันจะเข้ารูปอย่างนี้เลยทรงเหมือน Tundra ตัวนี้ก็จะเป็นพลาสติกสีดำนะครับนี่ ตัวนี้ก็เป็น tow hitch receiver นะครับเอาไว้ต่อตัวพ่วงได้แล้วก็มีที่ลาก อันนี้ก็เป็น ที่ high lift jack นะครับที่เอาไว้แบบว่าตัวยกรถแบบรถยกสูง ถ้าเป็นที่ยกธรรมดามันจะยกจากข้างล่างใช่ไหมแต่ถ้าเป็นพวกรถยกสูงเนี่ยเขาจะมีตัว lift jack ที่ว่ายกตรงนี้ขึ้นนะครับนี่ ถ้าเป็นตัวพวก off road ก็จะมี recovery hook ตรงนี้นะครับเป็นสีแดงเป็นของ เอ อาร์ บี อะไรก็ว่าไปนะครับนี่อันนี้ก็เป็น ตัวปลั๊กเสียบนะครับ four pin ต่อสายไฟต่ออะไรเวลาต่อเทรลเลอร์นะครับพวกนี้นี่ นี่นะ อันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ Toyota นะครับที่จับเปิดฝาหลังแล้วก็มีกล้องถอยหลังด้วยนะครับอันนี้ นี่ลองเปิดดูนะครับ มีตัวผ่อนแรงนะครับสบาย เบามากนะครับมีตัวช่วยผ่อนแรง นี่ ขอบกระบะนี้ก็มี liner ด้วยนะครับเนี่ยสวยมากเลยคือมีแบบชั้นขึ้นมาอย่างนี้ด้วยนะครับเนี่ย ทรงเหมือนแบบเป็นแบบสปอยเลอร์นิดๆอ่ะเนี่ยดูดิสวย อ๋อรุ่นนี้จะไม่มีปุ่มเปิดกระบะนะครับถ้าจะบวกพวกออปชันเพิ่มจะเป็น premium package นะครับหรือว่าจะเป็นพวก TRD Off-Road หรือ TRD Pro อะไรเงี้ยมันจะมีปุ่มกดเปิดตรงนี้ได้นี่แต่ว่าอันนี้ต้องเปิดข้างหลังนะครับปกติแต่ว่าก็มีที่ผ่อนแรง นี่มาดูกระบะข้างในกันนะครับฝาหลัง ตัวรองกระบะจะเป็น composite liner นะครับมันจะไม่เหมือนตัว liner ที่กระบะที่ไทยบ้านเรานะบ้านเราจะเป็นแบบกระบะเหล็กใช่ไหมแล้วก็เอา liner มาครอบเอาแต่ตัวเนี้ยมันจะเป็น composite liner ที่เป็น liner ไฟเบอร์กลาสเนี่ยเข้ากับตัวรถเลยเข้ากับตัวกระบะเลยคือถ้าถอดพวกไอ้ liner ออกเนี่ยคือจะเป็นตัวโครงรถจะเห็นโครงรถข้างในเลย อันนี้ก็เป็นพวกตัวยึดต่างๆนะครับสามารถปรับได้แล้วก็เลื่อนอะไรต่างๆได้นะครับเลื่อนไปข้างหน้าข้างหลังได้ นี่อันนี้ก็ปลั๊กเสียบไฟ สิบสองโวลต์นี่ มีปลั๊ก ยู เอส บี ซี ในนี้ด้วย outlet ฝั่งนี้ก็มีนะครับนี่ ฝั่งนี้ก็เป็น เสียบปลั๊กไฟนี่นะ ปลั๊กไฟหนึ่งร้อยยี่สิบโวลต์มั้งเนี่ยส่วนข้างหลังก็จะมีไฟส่องกระบะด้วยนะครับเป็นหนึ่ง สองแล้วก็สามข้างบนนะครับตรงไฟเบรกดวงที่สามตรงนั้น แต่ถ้ามีตัว Premium Package นะครับหรือว่าตัวพวก TRD Off-Road อะไรเงี้ยขึ้นไปมันก็จะมีไฟตรงกระบะด้านข้างเพิ่มขึ้นมาอีกสองข้างนะครับอย่างนี้ข้างละสองเงี้ยเนี่ยหนึ่ง สองฝั่งนู้นสาม สี่นะครับนี่มีไฟเพิ่มขึ้นมาแต่ว่าตัวนี้ไม่มีนี่นะครับแล้วก็กระจกข้างหลังก็สามารถเปิดได้นะครับเป็นช่องเล็กๆตรงกลางสไตล์รถกระบะในอเมริกาเนี่ยก็จะเปิดอย่างนี้ได้นะครับ นี่ แล้วข้างบนหลังคาก็จะเป็น shark fin นะครับเสาอากาศเป็นรูป shark fin ก็สไตล์ยุคนี้ก็จะใช้เสาอากาศแบบนี้แหละ สวยจริงๆ Tacoma อันนี้ฝาถังน้ำมันนี่ ไปเดี๋ยวเข้ามาดูภายในกันเลยนะครับ พวงมาลัยก็เป็นแบบ multifunction นะครับ สไตล์แบบ Toyota ก็เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังด้วยนะครับนี่ ช่องแอร์ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีลำโพง เจ บี แอล ด้วย ส่วนฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นแผงควบคุมระบบไฟต่างๆนะครับนี่ไฟสูง auto ไฟอะไรต่างๆนะครับนี่อันนี้เพิ่มไฟได้นะครับ อันนี้ปุ่ม Push Start นะครับจะเขียนว่า ที อาร์ ดี สีแดงนี้ด้วย เท่ดีเนี่ยเรามาอยู่ตรงนี้ด้วยมันดูเท่ๆนะดูเข้ากันดี มันไม่ต้องไปอยู่ข้างล่างตรงนี้ หน้าปัดคนขับนะครับก็จะเป็น Full Digital นะครับขนาด สิบสอง นิ้ว ส่วนตรงกลางหน้าจอนี้ก็จะเป็นขนาด แปด นิ้วนะครับหน้าจอใหญ่พอสมควรเลยนะนี่แล้วก็ได้ลำโพง เจ บี แอล อย่างนี้ด้วยนะครับนี่สามารถออกได้นี่ นี่นะครับนี่เอาไว้ออกไปฟังเพลงข้างนอกได้นะครับ เจ บี แอล ลำโพงก็จะเป็น เจ บี แอล ทั้งหมด หก ตัวนะครับมีข้างหลัง สอง ข้างหน้า สอง แล้วก็ข้างบนอีกเป็น หก ตัวนะครับไม่รวมตรงนี้ด้วยนะ ตรงนี้สามารถเอาออกได้นี่ส่วนคอนโซลข้างหน้าของคนนั่งข้างนะครับก็จะเป็นมีแบช Tacoma ตรงนี้เขียนไว้นะครับแล้วก็จะ ตัดกับสีเทาดำอย่างนี้นะครับนี่แล้วก็มีช่องใส่ของเล็กๆด้วยเดี๋ยวนี้ Toyota ชอบมาทำอย่างนี้นะมีช่องใส่ของเล็กๆอย่างนี้แล้วก็เก๊ะใส่เอกสารใส่อะไรต่างๆนะครับนี่ ตัวนี้นะครับจะไม่มีซันรูฟมาให้นะครับก็จะเป็น หลังคาดำ เหมือน RAV โฟร์ เราก็จะเป็นหลังคาสีดำ นี่ ส่วนเบาะนะครับก็จะเป็นเบาะผ้านะครับตัวนี้ตัดสีเทากับดำนะครับ มี Wireless Phone Charger นะครับทั้ง Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะครับนี่ ระบบควบคุมแอร์อิสระสองทิศทางอัตโนมัตินะครับนี่ ชอบสไตล์อย่างเงี้ยดูลุยๆดีเนี่ยปุ่มใหญ่ๆชัดเจนอย่างนี้อันนี้เป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับนี่มี โฟร์ Low โฟร์ High ขับเคลื่อนสี่ล้อระบบ tow หัวนะครับ tow หัวเอาไว้ลากจูงนะครับแล้วก็ Drive Mode นะครับเอาไว้เลือกเป็น Eco Normal แล้วก็ Sport นะครับนี่ก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัติแปด speed นะครับ ข้างๆตรงนี้คอนโซลกลางก็จะมีที่จับด้วยนะครับสำหรับคนนั่งข้างตรงกลางก็ใส่น้ำได้สองช่องแล้วก็ข้างหลังนี้ก็ใส่ได้อีกสองช่องนะครับ นี่นะครับ เบาะสามารถแยกอิสระยกได้ตรงนี้นะครับเป็นที่ใส่ของลับนะครับผมเรียกว่าช่องซ่อนเงินเมียนะครับ Tacoma gen ที่สามก็มีช่องซ่อนเงินเมียอย่างนี้นะครับตอนนี้แม่บ้านนี่รู้กันหมดแล้วนะครับว่าตรงนี้สามารถซ่อนเงินได้นี่ <laughs> ตอนนี้ซ่อนไม่ได้แล้วนะครับตรงนี้ อ๋อข้างหลังก็สามารถดึงตรงนี้ได้นี่ดึงมา ข้างหลังนี้ก็มีซับวูเฟอร์ของ เจ บี แอล ด้วยนะครับแล้วก็มีพวกอุปกรณ์เอาไว้เปลี่ยนยางอะไหล่นะครับนี่ นี่ก็คือพับลงมาได้แล้วก็ยกขึ้นมาอย่างนี้ได้นะครับนี่ เบาะฝั่งนู้นก็ยกขึ้นมาได้เหมือนกันนะ ช่องซ่อนเงินเมีย แต่ถ้าเป็นตัวไฮบริดมันจะยกไม่ได้เพราะว่าข้างล่างตัวนี้มันเป็นแบตเตอรี่ไฮบริดไง นี่นะครับเดี๋ยวมาดู อืม เบาะหลังก็ใช้ได้นะ กว้างดีนี่คือปรับมาเกือบสุดแล้ว ผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านี่ส่วนสูงนี่สบายๆเลยอ่ะนี่มีพื้นที่อยู่ แต่ถ้าเป็นตัว ที อาร์ ดี Pro นะที่มันมีพวกโช้คข้างหลังเนี่ยคือแทบจะไม่มีที่นั่งเลยแต่ถ้าเป็นเบาะหลังธรรมดาเงี้ยก็สบายอันนี้ก็มีช่องใส่เอกสาร ขนาดก็พอๆกับ Tacoma gen ที่แล้วอ่ะ มีสัญลักษณ์ TRD ตรงนี้ด้วย แล้วก็มีที่จับเวลาขึ้นสองข้างเลย กระจกข้างหลังตรงนี้ก็สามารถเปิดได้เหมือนเดิมนะครับนี่ ช่องเล็กๆอย่างนี้ เบาะคนขับกับเบาะคนข้างนะครับ ก็จะเป็นปรับไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ แล้วก็ปรับได้หกทิศทางมี lumbar ตรงนี้ด้วยนี่ ตรงนี้นะครับก็จะเขียนคำว่า TRD นะครับนี่แล้วก็มีช่องใส่ของนี้ แล้วก็เหมือนเป็นแบบตะแกรงตะแกรงเนี่ยเอาไว้ยึดของได้นะมีสองช่องเลยเนี่ยอันนี้ใส่น้ำใส่ของเล็กๆได้ สไตล์ออกแบบมาเท่นะอย่างนี้ พอนั่งแล้วทัศนวิสัยในการมองก็ดีนะนี่ นี่แล้วก็มีที่จับตรงนี้ด้วยนี่ สวย ดูลุยๆดีนะเวลาออฟโรดเอาไว้จับอย่างนี้เหรอ นี่มีช่องใส่ของตรงนี้นี่ ได้ลำโพง เจ บี แอล ด้วย อ๋อแต่ว่าของคนด้านข้างจะมีที่จับด้านข้างอย่างนี้ แต่มันไม่เป็นช่องอย่างนี้นะ มันจะเป็นที่จับยึดอย่างนี้เฉย นี่ เนี่ยคนด้านข้างจะเป็นที่จับยึดอย่างนี้ มันจะไม่ไม่เป็นช่องเอาไว้จับแล้วลงขึ้นลงได้ มาทดสอบ feeling การขับขี่นะครับ การตอบสนองอัตราเร่งต่างๆ เดี๋ยวลองดู ทดสอบให้ดูนะครับว่าการขับขี่เป็นยังไงก็คงไม่ได้เอาไปออฟโรดเนาะเพราะว่าเป็นรถยืมเขามาครับ ผมก็ไม่กล้าเอาไปแบบลุยอะไรขนาดนั้น ก็คือขับทางดำนี่แหละ มาโฟกัสให้ดูเรื่องการขับขี่บนถนนว่าเป็นยังไง feeling เป็นยังไงคันนี้ เสียงเทอร์โบ blow off valve คันเร่งตอบสนองดีนะ เหยียบเป็นมาเหยียบเป็นมา ลองเปลี่ยนเลนดิ โอ้ หนึบ ช่วงล่างไม่โยนตัว ตัวนี้ TRD Sport เขาจะจูนช่วงล่างมาแบบโฟกัส on road ไง ถ้าเป็นตัว off road มันก็จะ อีกแบบหนึ่ง feeling อีกแบบหนึ่ง แต่ก็ไม่ถึงกับย้วยนะ เคยลองขับตัว สองพันยี่สิบสาม ก็ไม่ถึงกับย้วย ผมก็เพิ่งมาลองตัวนี้เป็นตัวแรกนะ ที่เป็นตัว Gen สี่ ล่าสุดเนี่ย แต่ว่าเป็นตัวสปอร์ตไง ตัวออฟโรดยังไม่เคยลอง แต่ feeling ก็น่าจะคล้ายๆกันนั่นแหละ ขับสนุกดีนะตัวนี้ เสียงลมปะทะจากด้านข้างนี่ก็ได้ยินนิดหน่อยไม่ดังมาก แต่เอาจริงๆเสียงลมเนี่ยเบากว่า RAV โฟร์ เราอีกนะ แต่ว่าจะได้ยินเสียงยางดังขึ้นมาหน่อยเพราะว่ายางตัวนี้มันเป็นยาง mud terrain ไง ดอกยางมันใหญ่ มันก็จะเสียงดังเป็นเรื่องปกติ อันนี้ผมพูดตามความจริงนะ เบาะของ Tacoma เนี่ยนั่งสบายกว่า RAV โฟร์ ของผมอีกอะตัว Tacoma gen ที่สามที่ผมเคยรีวิวมาแล้วอะเบาะก็นั่งสบาย ตัว Gen สี่ ตัวนี้ก็เบาะนั่งสบายเหมือนกัน ก็แปลกเหมือนกันนะว่าเบาะรถกระบะเนี่ยนั่งสบายกว่ารถ เอส ยู วี บางรุ่นอีกอะ เดี๋ยวลองเปิดเป็นโหมดสปอร์ตนะครับ โอ้ ก็ได้อยู่นะ พุ่งดีเหมือนกัน เนี่ยพอเทียบกับ Tundra ข้างๆนี่ความสูงนี่พอๆกันเลย คันนี้ไม่ได้ยกสูงนะแต่ว่า คือความสูงอ่ะพอๆกับ Tundra แต่ว่า ความยาวความใหญ่อาจจะไม่เท่า Toyota Tundra เป็นตัว full size แต่ว่า Tacoma เนี่ยมันเป็นตัว mid size ไง ขนาดกลาง ถ้าเทียบกับที่ไทยก็เท่ากับ Revo บ้านเรานี่แหละ ไม่ได้ต่างกันมาก คือเห็นคนที่ไทยเขาเห็นรูป Tacoma ตามสื่อตามอะไรใช่ไหม เขาก็จะบอกว่ามันดูคันใหญ่ดูบึกบึนดูใหญ่กว่า Revo ที่ไทยแต่ที่จริงขนาดไม่ต่างกันมากหรอก เพราะผมดูขนาดมิติ dimension แล้วก็แทบไม่ต่างกันเลยอาจจะมียาวกว่ากว้างกว่าหน่อย แต่ว่าแทบไม่ต่างกันถ้าดูจากสายตานะ เส้นสายตัวรถหน้าตารถเนี่ยมันดูดุดูโหดไงมันก็เลยทำให้ เขาเรียกว่าอะไร คือหน้าตารถเส้นสายรถเนี่ยมันหลอกตามันทำให้ดูใหญ่รีโวบ้านเราหน้ามันจะเรียบกว่านี้แต่ตัวเนี้ยคือมันดูบึกบึนดูแบบโหดๆอ่ะมันก็เลยดูใหญ่ขึ้นแต่ที่จริงก็ขนาดใกล้เคียงกันโดยเฉพาะตัวกระโปรงหน้าเนี่ยมี hood scoop แบบเนี้ยคือแบบดูเท่เลยอ่ะเหมือนตัว ที อาร์ ดี Pro ก็จะมี hood scoop อย่างนี้มันไม่ได้ดักลมข้างหน้าได้จริงๆนะ hood scoop เนี่ยมันทำขึ้นมาเท่ๆเฉย แต่ชอบอ่ะ ถ้ากระโปรงหน้าเรียบมันก็ดูไม่มีอะไรไงพอขับมาแล้วมันมี hood scoop แบบมันดูแบบเฮ้ยรถคันนี้แม่งขับแล้วเท่แน่นอนแหม ไอเราก็หล่อซะด้วยสิขับรถอย่างนี้โอ้โหก็โอ้โหเท่ระเบิด <laughs> ยิ่งขับยิ่งหล่อไว้คันเนี้ย <laughs> อ่ะ เดี๋ยวจะเร่งให้ดูนะครับ อืม อืม โอ้ย ติดเท้าดีเว้ย เร่งดี อืม แต่เสียดายนะ Tacoma เดี๋ยวนี้มันไม่ทำเครื่องหกสูบแล้วอะ แต่จะบอกว่า feeling ตอนที่เปรียบเทียบกับ Tacoma ตัวเก่าอะเครื่อง วี หก อะ ตัวนั้นอะ ออกตัวช้ากว่านี้อีกนะ อัตราเร่งนี่คืออืดมากเลยคือแบบรู้สึกได้เลยจะเร่งจะแซงแบบบนฟรีเวย์นี่คือแบบ รู้สึกได้เลยว่ามันอืดกว่าจะแซงได้แต่นี่คือเครื่องเล็กกว่าแต่มันมีเทอร์โบไง รู้สึกว่าออกตัวพุ่งกว่าแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวไฮบริดนะน่าจะแรงกว่านี้เยอะเลยอะเพราะว่าไฮบริดมันมีมอเตอร์ช่วยไงน่าจะแบบแรงบิดมากกว่านี้เยอะแล้วก็ออกตัวพุ่งกว่านี้อะ อืม อืมโค้งหนึบๆ ช่วงล่างรู้สึกไม่โยนตัวนะ หนึบดี โอ้ โอ้ เสียงโหดใช้ได้ ลองอีกรอบหนึ่งมีเข้าโค้งด้วยตรงนี้ โหมดสปอร์ต โค้งเล็กๆนะครับ เข้าโค้งนิ่ง นี่ขนาดแบบ ใส่ยาง เอ็ม ที เนี่ย ใช้ได้ ตัวนี้นะครับก็จะมีแค่เฉพาะโหมด Eco Normal แล้วก็ Sport เพราะว่ามันเป็นตัว Sport เนาะมันไม่ใช่ตัว Off Road Off Road ก็จะมี option พวก Multi Terrain Select อะไรพวกเนี้ยเอาไว้ลุยทาง Off Road แต่ว่าตัวนี้มันเน้นโฟกัส On Road เป็นหลักไง เน้นขับบนถนนดำ แต่ว่า Off Road ได้เพราะมันเป็นตัว สี่คูณสี่ ขับเคลื่อนสี่ล้อ แต่อาจจะแบบไม่มีพวก diff lock ไง เพราะว่ามันเป็นตัวสปอร์ต สุดจริง แต่ความรู้สึกในการขับขี่นี่คือขับแล้วรู้สึกดูแมนดูแบบ tough ๆอ่ะ ดูแมนแมนลุยๆดี รถมันดูเท่มีเอกลักษณ์ดีนะ มุมมองจากกระจกทั้งหลายนี่คือแบบ มองสบายตาดีอะแล้วก็เห็นกระโปรงหน้าอย่างเงี้ยมันดูเท่อะ feel มันได้อะ บวกกับภายในห้องโดยสารที่มันแบบดูลุยๆ tough ๆดีอะอย่างเงี้ยชอบ นี่นะครับ อันนี้ผมถ่ายเปรียบเทียบขนาด Tacoma กับ Tundra นะครับ อันนี้ ตัวสูงพอๆกันนะ ขนาดความสูงพอๆกันเลยอะ เนี่ย ตัวนี้นะครับ Tacoma TRD Sport นะครับ ขนาดล้อเท่าเดิมนะครับ แล้วก็ไม่ยกสูง อันนี้จะเป็น Tundra Capstone ตัวท็อปนะครับ ไม่ยกสูงเหมือนกันเท่าเดิมขนาดโรงงาน แต่ว่ายางจะได้มาขอบ ยี่สิบสอง นิ้วนะครับ ก็ความสูงพอๆกันนะครับเนี่ย ลองเทียบดูข้างๆ มิติรถก็ดูใกล้เคียงกันอยู่นะ แต่ว่า Tacoma จะดูเล็กแล้วก็สั้นกว่าหน่อย แต่หน้าตาใกล้เคียงกันเลย คล้ายๆกัน นี่ครับ Tundra ก็จะเห็นได้ชัดเลยว่ายาวกว่า ส่วน Tacoma ก็จะสั้นกว่า ขนาดไม่ใหญ่กว่า gen ที่ สาม มากนะครับ ขนาดจะ ยาวกว่ากว้างกว่าแค่นิดเดียวเองนะครับ ต่างจาก gen สาม นิดหน่อย แต่พอดูจากภายนอกนี่มองไม่ออกเลย โอเคครับ งั้นผมขอปิดคลิปรีวิว Tacoma TRD Sport คันนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ามีข้อผิดพลาดตรงไหนผมก็ขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ